มีคลิปเที่ยวพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่เกียวโตของนางรำมาฝากค่ะ พวกเราเที่ยวกันหลังรำเสร็จค่ะ หน้านางรำแต่ละคนก็จะมีเครื่องสำอาง
ค่ะ
นี่คือตู้แรกตัวสลามันเดอร์ค่ะ
ค่ะ
ทุกคนดูตื่นเต้นมากที่ได้เห็นโมเดลนี้คือตัวที่ใหญ่ที่สุดของที่นี่เลยค่ะ
ค่ะ เห็น
ตัวใหญ่กว่าน้องเกรซอีก
ค่ะ
พวกเราเดินชมกันมาเรื่อยๆค่ะ เกรซอยากจับฉลากแต่พี่น้ำขิงห้ามไว้เพราะราคาสูงค่ะ
อยู่ไหนอะวิ่งไปหาเพื่อน นู่น อยู่กับเกณฑ์อะ
พี่โอก็จะคอยตามหาแต่คู่หูน้องเอนาค่ะ เมนูของที่นี่จะต้องมีตัวสลามันเดอร์ประกอบในทุกๆเมนูเหมือนเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
เออ
น่าทานไหมเนี่ย พวกเรามาดูการฝึกโลมากันค่ะ เป็นแค่วิธีสอนน้องค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่การโชว์แน่น้องเอนาเลียนแบบน้องโลมาเหรอ นี่คือการฝึกให้น้องส่ายหน้าค่ะ และนี่คือการฝึกให้น้องพยักหน้าค่ะ เจ้าตัวนี้สิงโตทะเลขวัญใจพี่โอค่ะ น้องเพนกวินพี่โอก็ยังรักเหมือนเดิมนะ ส่วนน้องกระเบนเหมือนกำลังบินในน้ำเลยค่ะ ลองซูมน้องแมงกะพรุนดูนะ โซนของฝากจะมีน้องสลามันเดอร์ขายเต็มไปหมดเลยค่ะ เขาเหมือนเป็นดาราที่นี่